สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเที่ยววังน้ำเขียวกันจ้า เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้านะคะ จากแปดริ้ว ฉะเชิงเทรา มุ่งหน้าสู่วังน้ำเขียวนะคะ บรรยากาศระหว่างเดินทางก็คือรอบๆไปด้วยภูเขานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยจ้ะ จุดหมายแรกของเรานะคะก็คือฟูจิฟูใจ เป็นสวนดอกไม้สวยๆนะคะ ที่อยู่ริมถนน 304 นะคะ ใครเดินทางสู่ภาคอีสานก็สามารถแวะมาถ่ายภาพสวยๆได้นะคะ แล้วก็ทางสวนเขาก็จะมีร้านคาเฟ่เล็กๆด้วยนะ มีกาแฟมีขนมหวานสามารถนั่งรับประทานได้นะคะ มุมถ่ายรูปนี่ก็เยอะจริงๆนะคะ ดอกไม้สวยๆ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปสายคาเฟ่แนะนำเลยจ้า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฟลอราพาร์คนะคะ ไปกันเลย
มันสวยนะที่เรา
ตอนนี้เราก็เริ่มเพลียแดดแล้วนะคะ เราขอกลับไปที่พักก่อนแล้วกัน ไปที่พักกันเลยจ้า เส้นทางที่เราจะไปที่พักนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่ที่เราจะไปพักเนี่ย ก็คือเขาเรียกว่าเขาเนินกระทิงนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ นี่ก็จะมีเป็นถนน ลูกรังด้วยนะคะ แต่เข้าไปถึงก็คือบรรยากาศดีมากๆนะคะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ถึงแล้วนะคะ จันทาราวัลเลย์รีสอร์ทค่ะ นี่เราก็ดูรีวิวเข้ามาเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีๆมากเลย ส่วนห้องพักนะคะ ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังนะคะ ที่พักที่เราจองไว้ก็คือเป็นห้องไอมูน ก็คือห้องไอมูน8นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆห้องพักของเรานะคะ ลมก็เย็นๆนิดนึงนะคะ ห้องพักก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ห้องน้ำก็กว้างเหมือนกันนะ แต่ลืมถ่ายให้ดู แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมีอาหารเช้านะคะ มาเสิร์ฟถึงที่เลย อาหารเช้าก็จะเสิร์ฟช่วงประมาณสัก 7 โมงถึง 8 โมงนะคะ สามารถทานที่ห้องได้เลย แล้วเราก็จะเดินทางต่อไปคาเฟ่ที่เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่เปิดใหม่กันจ้า อยู่บนเขานะคะ บรรยากาศรอบๆคาเฟ่เนี่ยก็คือดีมากเลยนะคะ ลมพัดเย็นหนาวมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามาช่วงสักประมาณสัก 10 โมงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ ถ้าเป็นช่วงเย็นเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกก็คือสวยมากๆนะคะ ถ้าใครมาแนะนำมาเลยนะคะ ขนมเค้กอร่อยด้วยนะ หลังจากที่เราทานขนมเค้กเสร็จนะคะ เราก็เดินทางกลับบ้านกันเลยนะคะ ก็เวลาประมาณสักช่วงเที่ยงนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ ในปี 2024 นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ